ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก4ประการ ความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก4ประการในประการแรกก็คือ ประพฤติ หาเลี้ยง ชีพ เนื่องด้วย ผู้อื่น ก็คือฝาก ความหวัง ไว้กับคนอื่น ว่าเขาจะ ช่วยเหลือเจือจานตนเองได้ นานเท่านาน อาศัย คนอื่นเขา เลี้ยงชีพ ที่สุดแล้วพวกนี้ก็คือจะไม่ยั่งยืน เมื่อไปอาศัยคนอื่นคนอื่นเขาก็ มีภาระหน้าที่ของเขา เขาก็ไม่ได้ให้เราพึ่งไปตลอดรอดฝั่ง ที่สุดแล้ว การหาเลี้ยงชีพ ด้วยคนอื่น ก็จึงเปลี่ยนไปได้ โดยยาก ทำชีวิตของตนเองให้ มีความยากลำบาก ความเป็นอยู่อย่างยากลำบากในประการที่สองก็คือ อยู่อย่าง ไม่มีที่พึ่งพาอาศัย ก็คือ ไม่ได้วางแผนชีวิต ว่าตนเองจะต้อง เป็นอยู่อย่างไร จะต้องจัดการ อะไรกับชีวิตเพื่อ ที่จะทำให้ชีวิตของตนเองนั้นมีความ มั่นคง ก็คือไม่มีจุดหมายในการ ที่จะดำเนินชีวิตนั่นเอง ปล่อยชีวิตให้เป็นอยู่ไปวันๆหนึ่ง แล้วแต่กรรมแล้วแต่เวรจะเป็นอย่างนั้น ก็คือ ดำเนินชีวิตโดย ไร้จุดมุ่งหมาย ใน ความเป็นอยู่อย่างยากลำบากของประการที่สามก็คือ ไร้ทรัพย์สมบัติ เพราะว่าไม่ได้เก็บรักษาไว้ ได้มาก็จ่ายไปได้มาก็กินหมดไป ไม่คิดถึงวันข้างหน้า ได้มาเท่าไหร่ก็ ใช้ให้หมดไป โดยไม่คิดถึงว่า วันข้างหน้าจะ อาจจะขัดสนอย่างไร จะมีงานทำหรือไม่ ก็คือปล่อย ปละละเลยในการ ดำเนินชีวิต ไม่วางแผนชีวิตของตนเองให้มีความมั่นคง ก็เลย หาวันกินวันจะเป็นอย่างนั้น ที่สุดแล้วตนเองก็ ยากลำบากในการดำเนินชีวิต ความเป็นอยู่อย่างยากลำบากในประการที่ 4 ก็คือ ความยากจนเงินทอง ก็ยิ่งทำให้ตนเองนั้นมีความลำบากมากขึ้น เนื่องด้วยไม่เก็บรักษาไว้ ไม่แบ่งทรัพย์สินเงินทองที่ทำมาหาได้เก็บเอาไว้บ้าง ไม่ประหยัดไม่อดออม ไม่แบ่งการใช้จ่ายให้ชัดเจน ที่สุดแล้ว ชีวิตของตนเองก็ยากลำบากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่มีเงินทองที่จะเลี้ยงชีวิต อันนี้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสให้ตัวเราเองนั้นให้มีที่พึ่งหรือเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง ตัวเราเองนั้นจะต้องเป็นที่พึ่งของตนเอง จะไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ พึ่งคนอื่นไม่ยั่งยืน แต่ว่าพึ่งตนเองจะทำให้การดำเนินชีวิตเป็นอยู่ได้และยั่งยืน อาตมาภาพนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการดำเนินชีวิตเจริญพร